เป็นยังไงบ้างครับกับ footage 8K ของวัดเล่งเน่ยยี่ 2 นะครับที่แถวบางบัวทองตรงนี้ก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้เห็นความคมชัดของไฟล์แบบ 8K นะครับแล้วก็ทีนี้ก็เหลือแค่ว่าเพื่อนๆจะต้องตัดสินใจเองแล้วนะครับว่า ไอ้ไฟล์แบบ 8K เนี่ย เราอยากจะใช้มันจริงๆหรือเปล่า เพราะว่าการใช้งานเนี่ยแน่นอนครับเราจะต้องมีพื้นที่ฮาร์ดดิสก์ที่เยอะมากๆ Memory Card ที่เยอะมากๆแล้วก็ใช้คอมพิวเตอร์ที่ค่อนข้างแรงมากๆเช่นกันแต่ footage ที่ได้มาก็ถือว่าค่อนข้างน่าคุ้มค่านะครับ แล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้านะครับ วิดีโอนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ